สวัสดีค่ะ วันนี้ Seoulfanclub นะคะ พามาเที่ยวเกาหลีนะคะ มาด้วยเที่ยวบิน 8B868 ของสายการบิน Business Air นะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะใกล้ลงจอดแล้วนะคะ
ผู้โดยสารคะ ขณะนี้เรากำลังจะนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติ Incheon ประเทศเกาหลีค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณารัดเข็มขัดที่นั่ง เก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง เปิดม่านหน้าต่าง และปรับทำเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง และเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนระบบสื่อสารและระบบนำร่องของเครื่องบิน กรุณางดใช้อุปกรณ์สื่อสาร รวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขณะนำเครื่องลง พร้อมกันนี้ขอให้ท่านแน่ใจว่าได้กรอกข้อความในเอกสารสำหรับผ่านเข้าประเทศเกาหลีเรียบร้อยแล้ว
ขอปรับ รัดขึ้นก่อนนะคะ
หากท่านยังไม่ได้รับแบบฟอร์มกรุณาแจ้งลูกเรือค่ะ